คุณแม่จิตหลวงจันทร์ คนขยันที่สุด และเป็นผู้ดูแลผมมาตลอด แทบจะทุกเรื่อง ผมต้องดูแลท่านจนถึงวาระสุดท้าย นี่คือไผ่ซางมนนะครับ ไม้ไผ่แปรรูป ได้สารพัด เช่นตะเกียบ ไม้จิ้มฟัน ไม้ปิ้งย่าง เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ แม้แต่แก้วเบียร์ แก้วกาแฟ ไม้อัด นะครับ สารพัดประโยชน์ที่จะใช้เป็นแปรไม้แปรรูป เรามีโครงการที่จะส่งเสริมชาวบ้านที่มีพื้นที่มากๆ ปลูกนะครับ ทดแทนพืชไร่ เช่นข้าวโพด มะขามต้นที่แก่แล้วนะครับ อนาคตถ้ามีจำนวนมากๆ เราสามารถจะรวมกลุ่มกันแปรรูป ได้สารพัด เป็นสินค้ากระจายสู่ทั่วประเทศและส่งออกได้ ครับ นี่เป็นเจปุกลุกนะครับ แกจะมาแต่เช้าทุกวัน ผมยังไม่ทันแปรงฟันเลยแกมาถึงแล้วนะครับ แกจะรักผัก มากห่วงนะครับ ต้องมารดน้ำทุกวัน ถึงมีธุระขนาดไหน แกก็จะมารดน้ำ แล้วก็ลาไปทำธุระของแกนะครับ นี่คือคนที่ผมจะมอบหุ้นให้ด้วยความเต็มใจ นะครับ ผักอินทรีย์เป็นเรื่องง่ายๆนะครับ ถ้าจะทำ ปัจจัยสำคัญที่สุดคือดิน ดินต้องบริสุทธิ์ปราศจากสารเคมี และมีจุลินและมีจุลินทรีย์มากมาย ที่จะเปลี่ยนดินและอินทรีย์วัตถุต่างๆ เป็นธาตุอาหารของพืชนะครับ ทุกคนจะได้มาเรียนรู้ที่นี่ และนำไปปฏิบัติในพื้นที่ของตนเอง สิ่งที่เราจะทำร่วมกันก็คือการตลาด เราจะผลิตพืชผักอินทรีย์กระจายสู่ชุมชนทั้งอำเภอวังโป่ง เมื่อมีจำนวนมากพอ เราก็จะกระจายสู่ทั่วประเทศ ถึงขั้นส่งออกไปต่างประเทศครับ อยากให้สมาชิกทุกคนมาที่สมานฟาร์ม เพื่อมาเรียนรู้และเข้าใจร่วมกันในสิ่งที่เราจะทำนี่เป็นแปลงผักทดลองปลูกของสมาชิกแต่ละคนนะครับ อยากให้พวกเขาได้เรียนรู้การปลูกผักอินทรีย์ ตั้งแต่เริ่มเตรียมดิน การเพาะกล้า การปลูก จนถึงการดูแลเอาใจใส่ จนถึงการตลาดนะครับ สมาชิกจะให้คนละหนึ่งแปลงนะครับ เพื่อดูแลจัดการเรียนรู้ร่วมกันนะครับ พูดอย่างเดียวไม่ได้ ต้องให้พวกเขาลงมือทำ และเขาจะรู้ด้วยตัวเอง จากการที่เขาลงมือทำนะครับ ต้นดาวเรือง ที่พวกเราร่วมกันปลูกนะครับ ตอนนี้เริ่มออกดอกแล้ว ปัญหาหนักก็คือการรดน้ำนะครับ ระบบน้ำเรายังไม่สมบูรณ์ทำเท่าที่ทำได้นะครับ รู้สึกงานจะหนักขึ้นทุกวัน แต่ผมก็หยุดไม่ได้ ต้องทำต่อไปต้นไชยา หรือคะน้าเม็กซิกัน หรือต้นผงชูรสนะครับ มีลูกค้ามาซื้อผักถึงไร่เรื่อยๆครับระยะนี้ เจ๊แถมมอบของอีกแล้วครับวันนี้ ของเก่าๆที่ว่าไม่มีค่านะครับ เมื่อมาถึงสมานฟาร์มแล้วมีประโยชน์หมดนะครับ ปั๊มไดโว่สองนิ้วนะครับ ยังใช้งานได้อยู่เจ๊แถมมอบให้ในวันนี้นะครับ ขอบคุณซีเมนต์รถเชื่อมนะครับ ถุงมือนะครับ ช่วยขายฝักให้สมานฟาร์มหน่อยนะครับ เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนนะครับ คนจนที่มีน้ำใจที่ยิ่งใหญ่นะครับ ช่วยกัน ช่วยกันสร้างโครงการศาสตร์พระราชา ที่เป็นของประชาชนจริงๆ ขอบคุณครับที่สมานฟาร์ม
สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณเจ๊แถมมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะช่วยได้เดี๋ยวจะช่วยกัน
ครับ ขอบคุณครับ นี่เป็นซุ้มร้านค้าผักของสมานฟาร์ม ที่มีโครงการจะกระจายไปทุกหมู่บ้าน ของอำเภอวังโป่ง เพื่อให้สมาชิกของสมานฟาร์ม ผลิตผัก แพ็คและกระจายสู่ร้านค้า โดยให้ตัวแทนทุกหมู่บ้าน เป็นตัวแทนจำหน่าย
พี่หมานก็เตรียมทำร้านเกษตรอินทรีย์คนวังนะครับ ก็ ตอนนี้จริงๆแล้วเราต้องพักโควิดกันนะครับ แต่ในฐานะของเจ้าบ้านนะครับ แล้วก็เจ้าของสถานที่นะครับ เจ้าของอุดมการณ์ความคิดนะครับ ก็ต้องทำนะครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆหยุดไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังมีแค่ลุงต้นนะครับ แล้วก็น้ากับปุ๊กลุกที่เข้ามาช่วยพี่สมานแล้วก็แม่ในฟาร์มนะครับ เพื่อ รับนโยบายนะครับ ป้องกัน ปัญหานะครับ ในการแพร่กระจายของเชื้อโควิดนะครับ เราก็ต้องต้องดูแลกันนะครับเนาะ แล้วดูกันครับว่า พวกเรา ในนามประชาชนของพระราชา ในนามของประชาชนคนพื้นถิ่น จะทำกันได้แค่ไหน จะไปกันแบบไหน ยังไงต่อไปนะครับ ก็ฝาก กลับเรียน ผู้ใหญ่นะครับ ทั้งคุณพ่อคุณแม่ที่ที่ที่อยู่ข้างบนนะครับ ก็ ช่วยส่งกำลังใจนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็พิจารณาหาช่องทางความช่วยเหลือพิเศษให้แก่เข่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ประสานเนื้อไม่ให้มันแตก ถ้าเจอน้ำซีเมนต์ไปก็จบ มันก็เหลืออะไรครับมันก็เหลือพันธสัญญาในเรื่องของ financial เรื่องของกฎหมายสัญญากู้ยืมกับหนี้สินที่เพิ่มโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำอะไร
หลงผิดกันไปหมดแล้วตอนนี้
ครับเขาเรียกติดกับครับ ติดกับมันก็ตกการเป็นทาสสัญญานะครับ ถ้าอยากจะชดใช้ก็ตายนะครับแล้วก็ ฟ้องร้องจองจำมีอยู่แค่นั้นนะครับอย่างอื่นไม่มีไม่มีช่องทางเลย
ทำประกันให้เท่ากับหนี้ที่สร้างไว้
เราดูเราดูได้อย่างเดียวเลยไม่ต้องไปดูไกลดูหนี้เงินล้าน มันเวลาเวลาปูนเนี่ยที่ปูนซีเมนต์หรืออะไรก็ตามเนี่ย มันก็มาจากหินถูกไหมครับ เมื่อหินโดนแดด เดี๋ยวมันก็เกิดแล้วเทาธรรมชาติแต่ว่าเราต้องมีหัวเชื้อให้มันนิดนึงมันจะไว
อืมครับ
เราก็ไปเอาเทาจากธรรมชาติมา เทพื้นอะ ล้าวกับน้ำแช่ไว้ น้ำแห้งปูนซัดหยอดเดี๋ยวมันก็ เหมือนเนื้อประสานนะครับธรรมชาติอ่ะมันเนื้อประสานได้เพราะมันมาจากไหนมันมาจาก
อืม
มันมาจากหินปูนมาจากดินเปลือกหอยอ่ะ
เล่าแล้วก็อัดต่อ เอาจนอยู่
นี่ก็เป็นบ่อกบ และบ่อปลาดุกนะครับกบก็จะอยู่ด้านบนนะครับอยู่ด้านบนตามขอบนี้นะครับ ก็ทำเป็นเพิงให้กบอยู่นะครับขึ้นคันนะครับแล้วก็กระเบื้องปูทับ นะครับเดี๋ยวกบเขาก็จะอยู่ด้านบนนะครับ ส่วน ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบ่อปลาดุกนะครับ อันนี้ผมเก็บรอยแตกของดินนะครับ ดูซิว่า จะอยู่ไหมนะครับ ก็ใช้ ซีเมนต์ครับ ผสมกับเลนนะครับที่ย่ำแล้วนะครับ ก็เอาซีเมนต์ดินเหนียวนะครับแล้วก็ดินโคลนที่อยู่ในบ่อ นะครับเอามาผสมกันนะครับแล้วก็ อาบสาดนะครับแล้วก็ปาดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนก็ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าแตกไหมนะครับแตกก็ ยานะครับ แล้วเดี๋ยวดูกันนะครับว่าใช้ได้ไหมนะครับ ก็เป็นท่อโวโฟนะครับ ก็เป็นก๊อกที่ไว้ปล่อยน้ำออกนะครับเวลาน้ำมีกลิ่นนะครับ ก็จะปล่อยน้ำออกนะครับ ทำเป็นท่อโอโฟออกไปครับ นี่ก็ท่อโอโฟก็ไม่มีอะไรฮะก็มี elbow นะครับ มีท่อสองนิ้วนะครับแล้วก็เจาะรูซะนะครับก็เดี๋ยว อยากจะปล่อยแล้วก็ไปเปิดบอลวาล์วนะครับที่เราปล่อยไว้ข้างนอกนั้นนะครับตรงนั้นก็เป็นบอลวาล์วนะครับที่เราจะปล่อยน้ำทิ้งนะครับ ก็จะใช้งานได้ นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วพบกันครับ สมานฟาร์มวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ สงสารดาวเรืองจังเลยครับเป็นไม้ ไม้ขันหมาก ค่อยปรับปรุงไปครับแล้วเดี๋ยวเราคงได้พบกันในเวลาที่มันเหมาะสมกว่านี้ปลอดภัยกว่านี้ หลังโควิดเจอกันแน่ครับ
เขาไปดูดวงหรือเขาไปเห็นบ่
เสื้อผ้าเท่ก็ได้เก่ง